มหาวิทยาลัยรังสิตจัดงานแถลงข่าวกิจกรรมถอดบทเรียน แนะแนวสร้างคน คนสร้างชาติ เมื่อการศึกษาระดับอุดมศึกษาก้าวข้ามสู่ยุคอาชีวะอัจฉริยะ ซึ่งงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากดร.อาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตร่วมเป็นเกียรติในการบรรยายพิเศษในครั้งนี้ เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ผมไม่ต้องมาบอกว่าการศึกษาคืออนาคตของชาติบลาบลาบลาพูดแบบคำขวัญ แต่ผมกำลังจะบอกว่า นี่คือภารกิจ ของพวกเราที่นั่งอยู่ในห้องนี้เนี่ย จะต้องนำพาจะต้องสร้างประเทศ ด้วยการศึกษา เราเหมือนกับปิดทองหลังพระ จริงๆ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์แนะแนวเนี่ยความสำคัญของอาจารย์แนะแนวเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมก็ว่าเราก็มีไปอย่างนั้นยังไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่แนะแนวการศึกษาไปเพื่ออะไรเพื่อให้เด็กเรียนเรียนเพื่ออะไร เรียนเพื่อมีงานทำ เรียนเพื่อให้มันจบแล้วคุณภาพของประเทศ มันจะไปอย่างไรถ้าเผื่อว่าคนไม่ได้รับการศึกษา
หลังจากได้ฟังการบรรยายพิเศษดีๆกันไปแล้ว เราไปถามความรู้สึกของครูแนะแนวที่เข้ามาร่วมฟังบรรยายในครั้งนี้กันค่ะ
วันนี้ได้ทราบว่าการเรียนที่จะ สอนเด็กเนี่ยสอนเด็กให้เรียนเพื่อจะมีงานทำเพราะฉะนั้นที่ท่านวิทยากรดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ได้ทำได้พูดถึงก็คือ ให้นักเรียนรู้สึกมองอนาคตว่าเราจะไปทำงานอะไรเพื่อจะได้เรียนให้ถูกต้องตามที่ตัวเองสนใจและเพื่อประกอบอาชีพได้แน่นอนในอนาคตค่ะ
เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราคิดว่าเราจะได้นำแนวทางตรงนี้ไปมอบให้กับลูกศิษย์ของเราในการพัฒนาตนเองในการเลือกศึกษาต่อและประกอบอาชีพได้อย่างยังมีความหมายโดยตัวเด็กได้คิดเองทำเองแล้วก็เป็นคนที่จะ สร้างตัวเองแล้วก็เพื่อสร้างชาติในต่อไปในอนาคตค่ะ
การเรียนอาชีวะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดกันไว้นะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็คงปรับเปลี่ยนแนวคิดของเด็กใหม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวคิดดีๆในการพัฒนานักศึกษาอาชีวะให้สามารถเข้ามาเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาและได้วุฒิปริญญาตรีอีกด้วย ซึ่งทางมหาวิทยาลัยรังสิตก็ได้เปิดคณะใหม่เพื่อรองรับนักศึกษาอาชีวะในการต่อยอดทางด้านฝีมือและการพัฒนาการศึกษาในระดับอุดมศึกษาให้ก้าวสู่ยุคอาชีวะอัจฉริยะอีกด้วย ช่วงหน้าจะพาไปดูการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของโรงเรียนอะไรกันนั้นเจอกันช่วงหน้าค่ะ